บอร์ดเซมิคอนดักเตอร์เล็งดึงผู้ผลิต chipset ยักษ์ใหญ่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ตั้งเป้า 5 แสนล้านใน 5 ปี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ก็มาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวของ BOI ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้อัพคลิปที่เกี่ยวกับ BOI ในการปรับเงื่อนไขของรถยนต์ไฟฟ้ามาแล้ว ซึ่งเมื่อวานนะครับแอดก็ได้อธิบายในเรื่องของเงื่อนไขในการปรับแก้สำหรับมาตรการขยายเวลาการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า แต่ก็คิดว่าน่าจะมีหลายๆคนนะครับยังไม่เข้าใจไม่ก็ฟังไม่จบนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิด ซึ่งทางเรานะครับก็จะขอยกส่วนที่บอร์ด EV ได้อธิบายให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้นะครับเป็นส่วนของการพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศไทย หรือเรียกอีกอย่างว่าอุตสาหกรรม chipset ซึ่งตอนนี้นะครับทาง BOI ก็ได้เริ่มมีการจัดทำยุทธศาสตร์ในการพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ซึ่งนอกจากจะมีการดึงนักลงทุนรายใหญ่ระดับโลกเข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วนะครับ ยังมีแผนพัฒนาบุคลากรที่ต้องรองรับการลงทุนของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์หรือ chipset ในประเทศไทย และยุทธศาสตร์นี้มีการตั้งเป้าเม็ดเงินลงทุนไม่ต่ำกว่า 5 แสนล้านบาทภายใน 5 ปี โดยนับตั้งแต่ปี 2568 ถึง 2572 เพื่อยกระดับให้ประเทศไทย ไปสู่ศูนย์กลางการผลิตเซมิคอนดักเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงในระดับภูมิภาค ซึ่งปัจจุบันนะครับอุตสาหกรรม chipset ถือเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ที่สำคัญของโลกที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดด ด้วยมูลค่าทางการตลาดที่คาดว่าจะพุ่งสูงถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2030 จากความต้องการด้านการใช้กลุ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI Data Center IoT หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกยานยนต์ไฟฟ้า เครื่องมือแพทย์ ระบบอัตโนมัติ robot และประเทศไทยนะครับก็ยังถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลก ซึ่งในปี 2566 นะครับมียอดส่งออกถึง2ล้าน5แสนล้านบาท คิดเป็น 25% ของผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการส่งออกทั้งหมดของประเทศ ซึ่งนอกจากจะมีเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์แล้วนะครับ ยังมีเรื่องของวงจรรวม การทดสอบเซมิคอนดักเตอร์และการผลิตแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือ PCB และการจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงนี้ จะเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมต้นน้ำซึ่งเป็นขั้นตอนที่สร้างมูลค่าเพิ่มสูงสุดให้กับ supply chain ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบวงจรรวมหรือ IC Design และการผลิตแผ่นเวเฟอร์ที่ใช้ในการสร้าง chipset สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความมั่นคงและต่อยอดอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงได้ และแนวทางของยุทธศาสตร์นี้นะครับก็จะมีการทำแผนดึงดูดนักลงทุนรายสำคัญอย่างน้อย 10 บริษัท โดยเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกมาลงทุนออกแบบและผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศไทย ตลอดจนการสร้างความร่วมมือกับประเทศผู้นำด้านเซมิคอนดักเตอร์และมีการเชื่อมโยงกับกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว ในการผลิตบุคคลเฉพาะทางและนักวิจัยระดับสูง ซึ่งจะมีการเร่งพัฒนาบุคลากรถึง 84,900 คนภายในปี 2573 โดยผุดโปรเจกต์ Upskill และ Reskill หลักสูตรการศึกษารูปแบบใหม่ เพื่อเสริมความเชื่อมั่นและสร้าง Ecosystem ที่แข็งแกร่งสำหรับพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศไทย และสำหรับประเทศไทยนะครับ มีการขอรับการส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าใน 9 เดือนแรก ตั้งแต่ปี 2561 ถึงกันยายน 2567 รวมกว่า 1,213 โครงการ ใช้เม็ดเงินกว่า 876,328 ล้านบาท ซึ่งช่วงหลังนะครับ มีการลงทุนในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์และแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเป็นการลงทุนจากสหรัฐอเมริกา ยุโรป จีน ไต้หวัน และญี่ปุ่น
ต้นน้ำจริงๆก็คือการออกแบบนะหรือว่า IC Design ก็จะอยู่ที่ทางฝั่งประเทศตะวันตกนะครับทางอเมริกาทางยุโรปเป็นหลัก แล้วก็มีการมาผลิตตัวแผ่นเวเฟอร์หรือว่า wafer fabrication เนี่ยที่ทางในโซนเอเชียนะครับโดยเฉพาะไต้หวันอย่าง TSMC เนี่ยถือเป็นผู้ผลิตหลักของ wafer fabrication นะครับ จากนั้น ก็มีการทำขั้นตอนถัดมาที่เป็นในส่วนกลางน้ำคือการประกอบ เป็น IC มีการผลิตแผ่น PCB มีการทำเป็นอุปกรณ์สำเร็จรูปนะครับ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ก็จะอยู่ที่ประเทศในอาเซียน เป็นหลักด้วยนะครับ คือนอกจากที่จีนแล้วในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซีย เวียดนามรวมทั้งไทยด้วย ก็เป็นประเทศที่เป็นแหล่งรองรับการลงทุน ในส่วนของอุตสาหกรรมด้านกลางน้ำมาตลอดนะครับ ซึ่งถ้ามองมาที่ประเทศไทยนะฮะ จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย เรามีความโดดเด่น ในช่วงกลางน้ำและก็ปลายน้ำของอิเล็กทรอนิกส์ การประกอบนะIC การผลิต PCB การผลิตสินค้าสำเร็จรูปเนี่ยมีผู้ผลิตจำนวนมากอยู่ในประเทศไทย แต่เราเองนี่ยังขาดต้นน้ำนะฮะ เพิ่งจะเริ่มในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา ว่ามีผู้ลงทุนหลักๆของโลกเนี่ยจากทางฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปให้ความสนใจมาลงทุนต้นน้ำโดยเฉพาะ IC Design เพิ่มขึ้นแล้วนะฮะแล้วก็รวมทั้ง มีโครงการที่เราส่งเสริมทำ Wafer Fabrication ที่เป็น Silicon Carbide เป็นโครงการแรกด้วยนะครับ อันนั้นจากนี้ไปก็จะเป็นโอกาสสำคัญที่บอร์ดในวันนี้ก็ได้ ถกกันว่าประเทศไทยเรามีจุดแข็งหลาย ๆ ด้านสำหรับอุตสาหกรรมนี้ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่มีคุณภาพสูง มีบุคลากรทักษะสูง มี supply chain ที่ พร้อมจะรองรับอิเล็กทรอนิกส์ มีนโยบาย support จากภาครัฐ ในการ Go Digital หรือว่า Go Green นะฮะ มีจุดแข็งของประเทศไทย ในเรื่องของความเป็นกลางเรื่องของ Safety แล้วก็ Resiliency ทั้งหมดนี้ก็เป็นโอกาสครั้งสำคัญ ของประเทศไทยในการสร้างฐานของเซมิคอนดักเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND.